อ้าว <laughs> สวัสดีครับ โอ้เจอกันอีกแล้ว
ไป
สวัสดีครับท่านครับ
เมื่อกี้
มาแวะเยี่ยมชมมาเยี่ยมชมหน่อยนะ
ได้เลย
โอ้ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้กำกับสารวัตรมาเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
เหรออ๋อขอบคุณมากเลยท่าน
เป็นไง แล้วไออันนู้นเรียบร้อยยัง
เห็นหลายครั้งอยู่เห็นหลายครั้งอยู่
อันนั้นเรียบร้อยยัง
ยังครับยัง
ยังอีกเหรอ
มาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่านานๆเราจะมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งให้ พี่น้องนะครับแฟนเพจแล้วก็ สมาชิกนักรบเถื่อนกันทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่คือด่านเมานะครับ นะ บอกให้เลยครับนี่ความมาตรฐานคือผมเห็นตั้งนานแล้ว ตอนแรกว่าจะไปนอนแล้วนะก็อยากจะมา
มาดูก่อนดี
อยากจะมาดูไงเพราะว่า
ใช่ ช่วยกัน ช่วยกัน ดู
นี่ครับ นี่คือแบบ คือผมมาทุกครั้งนะครับผมประทับใจนะเพราะว่า พี่ๆตำรวจเขาเนี่ยคืออัธยาศัยดีนะครับบกจรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอันนี้นี่ครับสวัสดีครับท่านครับโอ้โห สารวัตรทศพลสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ นี่ครับอัธยาศัยดีมากนะครับคือไม่ผิดหวังนะครับสำหรับผมลงทุกครั้งนะครับสำหรับบกจรเนี่ย มาตรฐานเนี่ยท่านสารวัตรทศพล
ไปดูที่โต๊ะจับใหม่แล้วใหญ่กว่าเก่า
นั่น
อลังการมาก
อลังการ โอ้โหเอาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรพวกกันไม่เป็นไรพี่พวกกัน
อ๋อ ขอบคุณครับท่านขอบคุณครับ
แล้วผมถือไว้ก่อนดีกว่า
เอาโอเค
เดี๋ยวผมเอามาเอาทีหลังพี่
ขออนุญาตนะโอ้ขอบคุณมากครับ
เดินเล่นกันพี่เดิน
นะขออนุญาตหน่อยนะครับท่านนะครับ
ได้เลย
ครับครับนี่ครับนี่
เดี๋ยวนี้เรามีนี่ด้วยนะมีผู้หญิงมา
คือ
ตำรวจหญิงด้วยนะ
อ๋อครับครับ มีอะไรบ้างครับที่แบบ เปลี่ยนแปลงใหม่หรือมีอะไรแบบ
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้นะ การเปลี่ยนแปลงของเราปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเนี่ยมานะครับระบบพวกนี้ปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยคือตรวจสอบ
ระบบใหม่
นะครับการตรวจสอบปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยคือตรวจสอบเราสามารถจะตรวจสอบได้ว่ามีหมายจับนู่นนี่นั่นปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยซึ่งสามารถจะ
อืม
บอก เลข13หลัก
อืม
คือเลขบัตรประชาชนปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะคีย์เข้าไปปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยเราจะดูว่ามันมีหมายค้น
ครับ
พวกไอ้หมายตกค้างปุ๊บหรืออะไรคดีตกค้างนู่นนี่นั่นปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะตรวจสอบได้เลย
อืม ครับ
มันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่ พวกนี้ หมายที่มันตกค้ พวกนู่นนี่นั่นความผิดต่างๆปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย
เจอไหม
ก็
เจอบ่อยไหม
มีบ้างนะครับมีบ้างปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยพอถ้าสมมติว่าเราเจอปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็แจ้งท้องที่ก่อนเลยปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยให้มารับตัวบ้างหรืออะไรบ้างในส่วนนี้ดำเนินคดี ตามกฎหมายไป เป็นเคสของเขาไปนะครับ
อันนี้มีตำรวจหญิงด้วยวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับท่านครับ
ตำรวจหญิง
โอ้โห
ใช่
<laughs> สุดยอดมาก
ก็ธรรมดาเบื้องต้นอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
ของเราเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
การกระทบกระทั่งระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
บางทีมันเกิดอารมณ์คนดื่มมาหรืออะไรปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวผู้ชายเป่าปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
กับผู้หญิงเป่าปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความซอฟต์มากกว่าในการเป่า
อืมอ๋อต้องให้
ตำรวจผู้หญิง
ท่านตำรวจผู้หญิงเป่า
แสนสวย
อ๋อ
สวยสวยอยู่แล้วก็คือผู้หญิงเนี่ยหนึ่งคือในการคุยปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะซอฟต์มากกว่าผู้ชาย
สวยสวย <laughs> ครับ ครับ
โดยธรรมชาติของมนุษย์นะ
ครับ
โดยธรรมชาติของมนุษย์ปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยในการคุยปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะลด เขาเรียกอะไรลดดีกรีในความร้อนแรงในการพูดคุย หรือในการให้ความร่วมมือมันก็จะมีส่วนหนึ่งในการที่ว่าเอ้ยแบบนี้มันจะดีกว่า ผู้ชายกับผู้ชาย
อย่างสถิติผู้หญิงมีไหมบอกว่าเมาแล้วครับ
มีครับมีส่วน
เยอะ เยอะเยอะไหม
ก็
ถูกดำเนินคดีเยอะ
ใกล้เคียงกันผู้หญิงก็ ใกล้เคียงกับผู้ชาย นะครับในการดื่มในส่วนตรงนี้ปุ๊บเลยปุ๊บถามว่า ในส่วนนี้ปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าตัวไม่มีตำรวจหญิงปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยปัญหาในการพูดคุย ปัญหาในการที่ว่าเอ้ยควบคุมตัวนู่นนี่นั่นปุ๊บเลยปุ๊บมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะเราไม่ถ้าเป็นผู้ชายเดียวปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปถึงเนื้อต้องตัวเขาได้
อืม
ในส่วนนี้มันก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่เนี้ยพอได้ตำรวจหญิงเข้ามาปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยในส่วน
มีทุกด่านไหมครับ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ตอนนี้มีทุกด่านอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ใช่ไหมครับสำหรับ
ใช่ครับใช่ใช่ อันนี้มีมานานแล้วนะคือในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเขามีมานานแล้ว
ทางบกจร อ่า
นะครับแต่พอนั้นเสร็จปุ๊บ บุคลากรหญิงหรือตำรวจหญิงปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยของเรามีน้อยซึ่งถามว่าบางทีช่วงกลางวันปุ๊บอะไรปุ๊บเขาทำธุรการด้วยอะไรด้วยอันเนี้ยก็อีกส่วนหนึ่งหน้าที่หนึ่งปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเขาให้มาช่วยตรงนี้เพื่ออย่างที่บอกปุ๊บเนี่ย
อืม
ถ้ามีนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยดื่มเหล้าหรือนู่นนี่นั่นปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยซึ่งตำรวจผู้ชายปุ๊บไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้หรือ
อืม ครับ
ในการพูดคุยหรือสนทนาปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมัน สุ่มเสี่ยงใน เรื่องล่อแหลมนู่นนี่นั่นก็เลยต้องมีตำรวจหญิงเนี่ยเข้ามาช่วย
อ๋อ อืม
ในส่วนนี้ ซึ่งถามว่าในส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มาปิดช่องโหว่ในการที่ว่า ในการปฏิบัติงานปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะคล่องตัวขึ้นในส่วน
อื ม
ก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ โอ้สุดยอดมากครับนี่ครับ
ครับ
คือ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับพี่ๆตำรวจนะครับการทำงานนี่ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยครับเขาจะมีแบบนี่ไม่อยากจะใช้คำว่าพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมดีแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆตำรวจจริงๆบกจรไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
ครับ ขอบคุณมากครับ ใช่
นะลงทุกด่านไม่มี มาต้อนรับอย่างดีเลยนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้โห
ใช่
นะครับคือผมตั้งแต่ผมลงมาผมเห็นนะเห็นหลายครั้งนะแต่ผมนานๆผมจะมาบางทีกลัวท่านจะเสียเวลากับผมไง
ไม่
แต่นานๆเราจะมาเยี่ยมชม
ยินดีครับ มาก
นะครับเพราะว่าเราอยากจะนำเสนอด้วยว่านี่คือเอาไปเป็นด่านตัวอย่างก็ได้นะด่านของท่านทศพลเนี่ยสุดยอดมากๆครับของท่านเนี่ย
มาก
นะเป็นด่านตัวอย่างเป็นกองหนึ่งเนาะเอ้ยกองห้าเนาะเป็นกองห้าเนาะ
กองห้า
กองห้าสังกัดของ
บกจร
บกจร ของสารวัตรนัดไหม อันเดียวกันไหมอันนั้นควันดำ
อันเดียว อยู่ที่เดียวกันนะครับที่เดียวกันนะครับแต่ว่าแยกเป็นคนละชุด
อ๋อ
ของกองห้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6ชุด
โอ้หกชุดเลย
ก็จะแยกกันออกไป
อ๋อ
นะครับครอบคลุมนะครับในส่วนนี้ชุดเป็น
อ่ะไปดูนะครับขออนุญาตไปดูนะครับ
เชิญครับ เดี๋ยวผมพา
นี่ผมจะพาทุกคนนะครับไปดู
ครับผม
นี่คือการตั้งด่านที่เอาบอกว่าถูกต้องนะครับถูกต้องตามระเบียบนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมก็อยากจะมานำเสนอสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดีๆนะครับเรามานำเสนอบางทีก็น่ามาด่าผมเลยนะครับสำหรับนะคนที่ไม่เข้าใจนะครับสำหรับ ไม่อยากจะใช้คำพูดแบบรุนแรงเนาะเอาเราอยากจะมานำเสนอดีกว่านะครับให้พี่ๆตำรวจเขาได้มี กำลังใจนะครับที่จะ
ใช่ครับขอบคุณมาก
ทำงานไป
ขอบคุณมาก
นะผมเชื่อว่าพี่ๆตำรวจเขาที่ดูผมนะอย่างบกจรเนี่ย คือ ไม่ว่าจะเป็นควันดำหรืออะไรนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะอบรมมาดีมากนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ถือว่า สุดยอดแล้วกันอันนี้ขอชื่นชมแล้วกัน
ใช่ครับในส่วนนี้อย่างที่บอกอ่ะเราก็พูดจริงนะ เราก็อยากจะทำให้มัน ประชาชนอุ่นใจ
ครับ
ในส่วนนี้ปุ๊บเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกมาตรฐานของเราตอนนี้ปุ๊บเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะให้ ของบก.อื่นหรือ จราจรที่อื่นปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยสามารถมาศึกษาได้ในการรูปแบบในการตั้ง
ตั้งด่าน
ในรูปแบบของการปฏิบัติงานปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเราโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เลยแล้วก็สามารถจะเอารูปแบบของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในแบบแผนของบกจรนะครับ
เป็นผม บอกได้เลยว่านี่คือต้นแบบระดับประเทศก็ได้นะครับที่เอาไป สำหรับ ตำรวจในท้องทุกท้องที่แล้วกันนะครับ เนี่ย ดูจุดนี้คือ ไม่ต้องไปดูอยู่ที่ทองหล่อก็ได้นะครับมาดูของป้อมประนอมเนี่ย คือมันยอดมากครับต้องบอกว่ามันยอดมากนะ เนี่ย คือไฟกระบองไฟแบบชัดเจนนะครับคนมาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาชะลอเขาเห็นอย่างผมมานะผมผ่านมาปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่านี่ character ของบกจรเนี่ยรู้เลยนะครับ ไม่อยากจะว่าพื้นที่นะจริงๆพื้นที่เขาก็ปรับตัวแล้วนะ
ใช่
เขาอาจจะเห็นพวกท่านทำงานนะครับเป็นแนวทางเหมือนกันในการตั้งด่านนะก็ปรับตัวกันแต่อาจจะไม่ 100% เราไม่ว่ากันมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกันได้แล้วก็พัฒนากันได้หลายพื้นที่ที่ขาดตกบกพร่องเรื่องกล้องเรื่องอะไรสน.ที่ แถวนี้แหละนะเราไม่อยากจะเอ่ยสน.แล้วกันเขาก็รับปากว่าจะไปปรับปรุงมันมีกล้องมีอะไรเราก็ไม่อยากจะแบบนะอันไหนที่มันพูดกันได้เราก็อยากจะให้ ไปปรับปรุงนะครับแต่ของท่านก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับขอบคุณมากในส่วนนี้อย่างที่บอกอ่ะคืออันไหนที่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีปุ๊บอะไรปุ๊บอ่ะเรามาช่วยในสังคมช่วยทำให้มันดีขึ้นในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บอันไหนที่มันผิดพลาดนู่นนี่นั่นปุ๊บเรามาบอกเรามาแก้ไข
ครับมาบอกกัน
ทำให้มันดีขึ้นได้หรืออะไรได้ในส่วนเนี้ยอย่างที่บอกเราร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือสังคมในส่วนนี้ไป นะครับ อันไหนที่ดีเราก็โอเคดีอันไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะครับในส่วนเนี้ยอย่างที่บอกปุ๊บเนี่ยอย่างป้อมประนอมมาปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่
มาตรวจสอบปุ๊บอะไรปุ๊บอย่างที่บอกปุ๊บหรือมาดูปุ๊บอะไรปุ๊บมาให้กำลังใจกันปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย ผมว่า ถ้าในมุมของ ความโปร่งใสนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมันเกิดความสบายใจอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาคอยดูแลมาช่วยเหลือกันดูแลกันปุ๊บอะไรปุ๊บโอเคนะ
ผมถามท่านหน่อยคือผมมาแบบนี้คือสร้างปัญหาให้พวกท่านไหม
ครับผม ไม่ครับไม่
อ่ะ
นะครับ
อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าเตรียมกันไว้นะคือ เราไม่อยากจะสร้างปัญหาให้พี่ๆตำรวจอยู่แล้วนะครับจริงๆผมเห็นหลายด่านอย่างบกจรเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
หลายหลายท่านนะท
ครับผมครับครับ
ี่ผมลงอ่ะเขาก็อยากให้ลงนะครับอยากให้มาประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ ครับ
ก็ใครที่เมานะครับก็อย่าขับ <laughs> อันนี้ประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ฝากท่านขอท่านฝากหน่อยสำหรับ สายมึนเมาแล้วกัน
ก็ในส่วนนี้อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลละ นะครับการดื่มหรืออะไรปุ๊บเนี่ยบางครั้งบางสิ่งบางอย่างปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย ดื่มได้แต่ว่าเราจะต้องมีสติด้วยหรือดื่มปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าจะดื่มแบบทิ้งตัวเลย
ครับ
เราก็นั่งรถแท็กซี่หรืออะไรกลับก็ได้เพราะว่า
กลับแท็กซี่ดีกว่า
ใช่เพราะว่าบางสิ่ง
<laughs>
บางอย่างปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ย ตัวเราเองอาจจะไปสร้างปัญหาให้คนรอบข้าง นะครับคนรอบข้างนี่คืออะไรบางทีปุ๊บเนี่ยอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นปุ๊บอะไรปุ๊บ ผมว่าในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บอย่างที่บอกถ้าดื่มปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยก็ นั่งแท็กซี่กลับก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับไม่ว่ากันในส่วนนี้นะครับ ก็ส่วนนี้ผมก็จะต้องประมาณนี้ครับในส่วนนี้ของผมขอบคุณ
ประมาณนี้
ป้อมประนอมด้วยนะครับที่เป็น
ขอบคุณ
กำลังใจแรงใจนะครับหรือมาตรวจสอบหรือมาช่วย นะครับดูตรงไหนที่มันดีหรือไม่ดีปุ๊บอะไรปุ๊บ ให้ทางตำรวจเอาไปแก้ไข ผมเจอป้อมประนอมมา2 ครั้งแล้ว
อ่ะ
คือในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บอย่างที่บอกเมื่อกี้ป้อมประนอมบอกปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยถ้ามีการเตรียมกันปุ๊บอะไรปุ๊บ
อืม
ของผมปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยซึ่งผมเคยเจอป้อมประนอมที่ กะลาบะพฤกษ์
อ่า
นะครับส่วนหนึ่งปุ๊บอะไรปุ๊บซึ่ง ป้อมประนอมมาจาก สน.ใช่ไหมนู่นจะซึ่งมีปัญหาปุ๊บอะไรปุ๊บว่าถามว่าตอนนั้นปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกเฮ้ย
มาจากสน
พอไปเจอในส่วนที่มันไม่ดีแล้วมาเจอตำรวจที่มันดีปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยมันก็ใจเย็นลงปุ๊บเลยปุ๊บมันก็เป็นกำลังใจให้ป้อมประนอมถูกไหม
อ่า
วันนี้มาเจอป้อมประนอมอีกปุ๊บซึ่งมาตรฐานของเราปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยที่ป้อมประนอมเห็นปุ๊บเลยปุ๊บ มันก็ยังเหมือนเดิมและเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีขึ้น ใช่ไหมครับมันทำให้หนึ่งอย่างที่บอก ด่านของเราปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยมันสามารถเป็นต้นแบบ ให้กับด่านอื่นหรือให้กับสน.อื่นเอาไปพัฒนาหรือแก้ไขให้มันดีขึ้น นะครับในส่วนนี้
ไม่ได้หวง
ขอบคุณ ไม่ครับในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บอย่างที่บอก ในส่วนนี้ปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาปุ๊บเลยอะไรปุ๊บเนี่ยเพื่อ เพิ่มศักยภาพนะครับในการทำงานนะครับความโปร่งใสนู่นนี่นั่นปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยให้ประชาชนเขามีความอุ่นใจอย่างที่ป้อมประนอมบอกว่าเอ้ยพี่ถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีกระหยิบกระหย่อนมีไฟนู่นนิดหน่อยปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ย มันคืออะไรถูกไหมกับอย่างเงี้ยคือถามว่าด่านมันได้มาตรฐาน อย่างที่คุณป้อมบอกปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยด่านมันได้มาตรฐานปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมั่น
อุ่นใจ
อุ่นใจด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณป้อม
รู้สึกอุ่นใจครับเวลามาด่านมันไม่เหมือนนะหลายๆด่านก็นะช่วยๆกันนะครับใครที่เป็นหูเป็นตาแล้วกัน
ครับครับครับ ครับ
อันไหนที่ไม่ดีนะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อผมก็ได้บางทีก็เป็นผมก็จะไปเป็นกระบอกเสียง
ตรวจสอบได้
สามารถที่จะไปพูดคุยกับเจ้าที่นะครับผมไม่คือจริงๆผมมาคุยกับท่านแบบนี้นะครับนะพี่ๆตำรวจเขาที่อยู่รอบข้างนะครับรู้สึกรำคาญผมไหมต้องถามพี่
ช่วยกัน ไม่
รำคาญผมไหมครับ
พ่อไม่เลยครับไม่เลย
น่าเห็นไหม <laughs> นี่ครับ
ผมว่าก็อุ่นใจดี
นะครับเราก็ไม่อยากจะ
ในส่วนนี้
แบบเหมือนลงไปแบบนั้นผมไม่ทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าผมขอลงไปท่านอาจจะให้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับท่านขอบคุณมาก
ได้ครับได้มาเดี๋ยวผม ได้เอางี้มาไม่เป็นไรมาผม
<laughs> ขอบคุณมาก
พาให้
อ้าวโอ้โห
ป้อมดูได้
โอ้ยสุดยอดมากอันนี้แค่แบบ
ได้
ท่านอนุญาตให้เราเข้าไปนะครับนี่มาดู นี่
ได้ครับไม่เป็นไร
นี่ครับเราก็ ด้วย นะเราอยู่แบบนี้นี่ครับมาดู เวลาเราเจอด่านนะสิ่งแรกที่เราจะดูเนี่ยทุกคนจะดูตรงนี้นะครับนี่ นะครับจะดูตรงนี้เขาจะมีชื่อเห็นไหมครับ พันตำรวจตรีทศพล จันทเสนนะครับเนี่ยท่านสารวัตรนะครับท่านสารวัตรในสุดยอดมากนะครับโอ้ดูแลลูกน้องนะครับเนี่ยเขาจะดูนี่เขาเห็นแบบนี้นะครับ มีความอุ่นใจอุปกรณ์นะครับโอ้โหเพียบพร้อมมาก
ใช่อันนี้ได้
โอ้สุดยอด
เป็นมาตรฐานมากอันนี้ได้มาจากของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ตัวอะไรครับท่านเนี่ย อันนี้เป็นกล้องนะ
เป็นเขาเรียกไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเครื่องชาร์จไฟเป็นพวกแบตพวกอะไรครับ
แบต อ๋อ
ในส่วนนี้
อื
มันจะเป็นเหมือนพอเปิดฝามาปุ๊บอะไรปุ๊บมันก็เหมือนแบตเหมือนอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้มันจะมาช่วยเสริมในเรื่องความสว่างนู่นนี่นั่นปุ๊บอะไรปุ๊บ
ม
แต่น้ำหนักสูงน้ำหนักเยอะทีเดียว หนักไหม
ประมาณกี่ท่านที่มาทำงานวันนี้ครับ
ประมาณ14-15 ท่าน
14-15 ท่าน
เพราะวันนี้สารวัตรมาใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งคน
สารวัตรมาใหม่
ใช่ครับอันนี้
สารวัตรอะไรนะผมลืมเมื่อกี้นี้
สารวัตรมาใหม่อันนี้สารวัตรแกมาช่วย
อ๋อ
ดูช่วยนู่นนี่นั่นตรวจสอบด้วยอะไรด้วย
ช่วยดู อ
ถามว่าในส่วนนี้ปุ๊บไปปุ๊บว่ามีผู้บังคับบัญชามาเพิ่มปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ย
ืม ครับ
ในส่วนนี้ปุ๊บเลยปุ๊บอ่ะมันจะได้ทำให้ลูกน้องเนี่ยภูมิใจขึ้นนู่นนี่นั่นปุ๊บเลยปุ๊บแล้วก็มีกำลังใจในการทำงาน ครับในส่วนนี้
รู้สึกยังไงครับคือเวลาผมลงมามีกำลังใจขึ้นไหมมาชมเลย
ดีครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมบอก
ไม่เคืองเนาะ
มันมีสองส่วนเดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนนะครับ
<laughs> ไม่เคืองอยู่แล้ว ครับ
เบื้องต้นปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยเราพูดกันตรงๆก่อน
ครับ
ในส่วนของป้อมประนอมปุ๊บเลยปุ๊บมาตรวจสอบนี้ปุ๊บหรือมาดูมาช่วยกันดูปุ๊บหรืออะไรปุ๊บเนี่ย มันจะมี ข้อดีอะไรรู้ไหมคือหนึ่งถามว่าในส่วนนี้ปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยมันเป็นมาตรฐาน พอคุณป้อมบอกปุ๊บเลยปุ๊บซึ่งถามว่าเพจในการติดตามของคุณป้อมปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยมาเห็นนี้ปุ๊บเลยปุ๊บกับ แบบไฟแบบเล็กๆน้อยๆเหมือนของใส่ตัวไม่ได้ว่าตรงนี้นะเหมือนของที่ว่าเขาอุปกรณ์ในการทำงานปุ๊บเลยปุ๊บมันน้อยปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยแล้วเราคุณป้อมมาเห็นปุ๊บเลยปุ๊บอย่างเงี้ยไปนำเสนอให้ ลูกเพจของคุณป้อมมองปุ๊บเลยปุ๊บอ่ะมันก็เกิดความภูมิใจ นะครับเกิดความมาตรฐานในการทำงานของเราปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ย เหมือนที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นกระบอกเสียงถ้ามันเป็นส่วนที่ดีเหมือนที่บอกเนี้ยอันเนี้ยมันมาตรฐานปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ยคุณป้อม ก็บอกในส่วนที่ดีถูกไหมครับถ้ามันไม่ดีอย่างที่บอกปุ๊บเลยปุ๊บว่าถ้ามันไม่ดีจริงปุ๊บเลยปุ๊บเนี่ย เฮ้ย อย่างที่บอกคุณป้อมมาปุ๊บเลยปุ๊บ พวกผมก็ อย่างว่าใช่ป่ะอาจจะเกิดความรำคาญแต่อย่างเงี้ยคุณป้อมมาปุ๊บเลยปุ๊บอะคุณป้อมมาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเลยปุ๊บอะคุณป้อมไม่ได้ว่าจะมาว่าผม ถูกไหมคุณป้อมมาชมมาให้กำลังใจด้วยซ้ำ นะครับในส่วนนี้
เคยว่าไหมเคยว่าไหม
ไม่เคยนะครับผมว่า
<laughs> ถ้าพี่ติดตาม
ผมเจอคุณป้อมมาผมเจอคุณป้อมประนอม สองครั้งปุ๊บเลยปุ๊บผมบอกตรงนะก็คือเหมือนที่บอกอะ คือมาตรฐานปุ๊บอะถ้าของเรามันมีมาตรฐานปุ๊บเลยปุ๊บอะคุณป้อมไม่ว่าเอ้ยมันไม่ดีนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วปุ๊บผมไม่เห็นคุณป้อมว่านะในส่วนนี้มีแต่ชมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซ้ำนะครับในส่วนนี้ อย่างที่ผมเมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่ผมเดินไปปุ๊บเลยปุ๊บอะผมไม่ได้ซีเรียสนะแต่ถามว่าถ้ามันเป็นอย่างอื่นปุ๊บเลยปุ๊บ บางทีก็หนีมั่งว่ามั่งหรืออะไรบางซึ่งถามเนี้ยปุ๊บ ของผมไม่มี นะครับในส่วนนี้อย่างที่บอกมันโปร่งใสอยู่แล้ว เราสบายอยู่แล้วยังไงก็ได้มาตรฐาน
อ่ะโอเคนะครับทุกคน
มา
ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้กับท่านเดี๋ยวนานเดี๋ยวท่าน
ครับครับขอบคุณมากครับ
จะได้ทำงานต่อไปนะครับ
ครับ
ฝากเป็นผมนะครับป้อมประนอมนักรบดันเถื่อนในนามสมาคมนักรบดันเถื่อนนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆบกจรทุกๆท่านนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เขตนครบาลทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมผมอยู่นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้พวกท่านนะครับสำหรับตำรวจน้ำดีแบบนี้
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
นะครับสุดยอดมากสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ